สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรากลับมาอยู่เกม LOL เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็อยู่กับLOL เหมือนเดิมนั่นแหละแต่เพิ่มเติมคือกลับมาเล่นอีกครั้งหลังจาก part ที่แล้วที่จากความเดิมที่เราตอนที่แล้วที่ผมโดนด่ายับว่าแท้งโยนเกมนะครับ ก็ ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรเหมือนมากอยู่แล้วเพราะว่าผมเล่นแท้งไม่เป็นอยู่แล้ว ผมจะเล่นหน่วยแนว mage assassin fighter อะไรพวกเนี้ย carry พวกเนี้ย ผมเล่นเป็นแต่พวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนผมเชิญมาเลย เชิญมายังวะ เชิญมายังหน้า in party แล้วเชิญมาเลย ทำไมยังไม่เชิญมาเลยวะ Party Request Send โอ้โห ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องไปอยู่ดี ฮะแล้วก็ไปกันเลย สุขสันต์วันดี วันนี้ก็เล่นแรง ไม่รู้จะใช่จะเล่นแรงหรือเปล่านะ <laughs> ฮาจัด จัด โอ้ Jesus กังฟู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  ดิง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 แรงมันนานมากเลยอะครับก็คือ ถ้าเกิดคุณจะเล่นแรงอะคุณต้องรอคุณต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูง แรงมาแล้ว ทำไมเลือกยากจังว่า เล่นเนซัสดีไหม เล่นตัวนี้เอาแล้วกัน โอ้ไม่มี skin KDA นั่นแย่ว่ะ อาคาริน่าจะมีนะใช่อาคาริมี KDA KDA ดาเมดานี่ ลักซ์เป็น fighter หรือไง บอสแคท คือ มีป่ามี carry มีนินจา มีแท้ง mage หรือ fighter วะน่าจะ mage มั้ง แล้วมีนี่ trade request ไปเปลี่ยนเฉยเลย โอ้ยไป trade ด้วยกันทำไมวะเนี่ย จบเลย <laughs> ไป trade เฉยเลยอ่ะเซ็งจัด โอ้ยเผลอ trade กับคนอื่นโอ้จบเลย จะลองเล่นอีกครั้งดูแล้วกัน EP 2ก็เล่นจนโดน จนแพ้ไปแล้วรอบ จนชนะแต่ก็แตกไปเยอะ เอาไปโซโล่ ไปโซโล่ดีกว่า ไปดูโอมันมูดามูดา เฮ้ยเส้นตามมาทำไมอ่ะตามมาทำไม อ่าฮ่าเจอไอ้ This is Davi Sam Farm โอเคได้เลย ไปฟาร์ม This is Davi This is Davi จืด โยตึมต่อยต่อย ต่อย อาคาลีเหรอ เฮ้ยอาคาลีก็โหดอยู่นะ พอเล่นแรงมันเล่นตัวอะไรไม่ได้เลย รอเก็บออเรเลียนซอยดีกว่าเพราะถ้าออเรเลียนซอยก็คือเล่นง่ายมาก ยาลายเนกา ซ่อนในนี้แล้วกัน ไม่ยุ่ง อาคาริเหลือเลือดน้อยแล้ว บอททอมเทิร์นจะแตกแล้ว This is Davi ไปทางนั้น เออ นั่นแหละ แค่นี้แหละ ช่วยแค่นี้แล้วไป นั่นแหละวิธี This is the way. This is the way. This is the way. มาล่ะนะ โหอาคาริลุมสู้ไม่ได้แล้วลุมโหแย่ว่ะ นั่นแย่ว่ะ Under attack ยาสุโอเกือบตาย โอ้ Jesus อย่ายุ่งเลย ไม่ต้องมายุ่ง ต่างคนต่างไป อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ใช่แล้ว I don't care. This is my way. Rampage. เนี่ยแหละ วิธีสูตรเดียวกันเลย Top turn is under attack ยาสุโอ ไปเดี๋ยวนี้ ยาสุโอ ยาสุโอ ไปด้านบนดี ยาสุโอ ทำไมไม่ไปอ่ะ ทำไมไม่ไปอ่ะ ยาสุโอ เออ ตาย ต้องเล่นสายป่า Bottom turn is under attack ยาโซโอไหวเปล่า โอ้โห กลางมาสอง เออ ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง อ้าว มาสเตอร์ยีตายแน่ แบบนี้ตายแน่นอน เราตาย ทำไมมาสเตอร์ยีมันเกรียนจังวะ เออ เอาเลย เอามันเลย เออ ตาย มิสฟอร์จูน หนีไม่พ้นหรอก Shut down the server ปลัดทู ขอบัฟแดงแล้วนะ ครั้งนี้ฟาร์มแบบก้อยแนบ ไม่ carry ห้ามฟาร์ม เราจะฟาร์ม ไม่ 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 จะฟาร์ม อาคาริ จะเล่นจริงเหรอ แน่ใจแล้วเหรอ ไม่ให้ เออ เออ ตายไหม ไม่ตายอ่ะ มันอีกนิดเดียวอ่ะ เซ็งจัด ยาสุโอตายแน่หรือเปล่า จะตายแล้วมันนะ ยาสุโอโดนดุม เซ็งจัดจัด จริง ไปเลย โก้ยแนบ คนมันเพิ่งออกของหรือไงวะเนี่ย เรียบร้อย Engage อ้าว บารอนนาโช แฮสบอน ไม่ต้องเนียนเลย เอ้ยหนีหนีหนีทันทันไหมไม่ทันตาย การเสียสละของแท้งน่ะ โอ้โหยิงไกลจัด <laughs> ไอตัวลักกินยิงไกลจัดจัด อ้าวมาสเตอร์ยีตาย เฮ้ยไม่ใช่มาสเตอร์ยีนี่อาคาริ ด้านบน ไอตัวบนน่ะ ไอตัวบนน่ะทำอะไรน่ะฮะ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ เออไปละ <laughs> แค่นั้นแหละทักทายสแมัชชื่อเดทอยชื่อสแมัชชื่อ ยังถ่ายไม่เสร็จเลย This is Davi <laughs> ขอโทษทีนะเพื่อนสแมัชชื่อ ไป เดินกลับบ้านแบบชิวๆเดินกลับบ้านแบบชิวๆซื้อถุงมือเสร็จก็ซื้อนี่ต่อ ยิงเก่งจัง เออตายตายไหมไม่ตายชีพ มันเกือบตายแล้วอ่ะ โหเซ็งจัด เกมไม่พลิก แซดลี่ พอมาเล่นแรงทำไมมันเล่นยากกว่าเดิมวะ รู้นะพวกเองคิดอะไรกันอยู่อ่ะ เองจะเล่นมิดเลนสินะ เลนล่างอ่ะ เออ ตัวนี้แหละ ตัวนี้ต้องตาย ตัวนี้ต้องตาย ตาย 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 โกยแหนบ โกยแหนบ เอื้อ ตาย เราอะตาย โกยแหนบแล้วทีนี้ โกยแหนม แพ้แรงอีกรอบแน่เลย เดี๋ยวอย่าให้ดีทอยสแมัชเถอะ ไม่ต้องเนียนหายไปไหนเลย ฮะ เป็นนินจาแล้วเท่เหรอฮะ เอื้อ ตาย ตายอีกแล้ว <laughs> เซ็งจริงๆ นารุ ตื้อตื้อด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 ื้อ ตึงตึง ตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ มันบัก ไม่หนุกไม่หนุกเป็นไงล่ะไม่หนุกเลยแพ้ โอ้
ตาม
ดีใจ
โลโลโลได้ยินปะ
ดีใจจริงๆ
โลได้ยินปะ เปลี่ยนเกมนะไม่อยากเล่นนี่เนี่ย
ดีใจโคตร
ซูเปอร์เมกาอะไรเนี่ย ซูเปอร์เมกากับเอฟมันเล่นอย่างไร
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ถ้าว่างๆก็จะกลับมาลงอีกกันนะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ว่างมากอะเพราะมีเรียนบวกกับเรียนออนไลน์ด้วยนะ มันก็ยากหน่อยอะ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบาย